ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ไม่ควรพลาดกับเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ Flame Hair Tonic ลดผมร่วง ผมบาง เจ้าของเดียวกันกับเฟิร์มเซรั่ม ถ้าสนใจ add ไลน์ แอดเฟิร์ม ไปหลอนกันครับ
สวัสดีค่ะคุณเต้ย
สวัสดีครับ
คุณเต้ยได้ยินเสียงออมชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนครับชัดเจนมากเลยครับ
ค่ะ คุณเต้ย Plus Studio วันนี้กับเรื่องที่มีชื่อว่ากองถ่ายผีโลเคชั่นหลอน
ใช่ครับ
เรื่องนี้
ครับ
เกิดขึ้นประมาณสี่ปีที่แล้วนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เรื่องราวเป็นยังไงอยากฟังแล้วค่ะ
โอเคมาออกสตาร์ทเลยเนาะ
ค่ะเริ่มเลยค่ะ
คือว่า ตอนตอนตอนแรกเนี่ยคือคือโดยส่วนตัวพี่เต้ยนะเป็นเอเจนซี่ casting อยู่แล้วเพราะว่าพี่เต้ยเนี่ยก็คือทำ casting นะครับแล้วก็เป็นเอเจนซี่อีเวนต์พวกนี้แน่นอน มันไม่ค่อยได้ที่จะอยู่กับบ้านสักเท่าไหร่เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วช่วงหลังจากที่โควิดเนี่ยลดลดลงแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยเริ่มให้เราเนี่ยได้ทำงานได้สะดวกขึ้น
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีงานหนึ่งนะฮะที่ที่ของพี่เต้ยเนี่ยได้ทำ casting มันเป็นงาน เหมือนกับว่าเป็นหนังสั้นอ่าใช้เวลาทั้งหมดก็คือเราตีไว้ทั้งหมดสามวันแล้วก็จะมาลง location ที่ดูไว้ก็คือโซนอีสาน แล้วทีนี้ พี่เต้ยเนี่ยก็ทำ cast ในโปรเจกต์นี้เราก็ได้นักแสดงครบแล้วก็คือเป็นแบบว่าเป็นครอบครัวหนึ่งก็จะมีลูกชาย แล้วก็พ่อแม่ หลังจากนั้นเนี่ยเอ้ยตอนนั้นจำได้เลยว่าทาง Location Manager เนี่ยเขายังหาที่ที่จะแบบว่าเหมาะ กับหนังสั้นเรื่องนี้ไม่ได้ครับเราก็เลยแนะนำไปว่าที่จังหวัดนี้โซนนี้ ตรงตรงกับที่เขาอยากได้นะอ่าหลังจากนั้นเราก็ เริ่มทำหนังสือครับก็คือตัวของเอเจนซี่ของของของพีเตอร์เองก็ทำหนังสือขอเขาเรียกว่าขอผู้นำชุมชน
ค่ะ
แล้วทีเนี้ย location ที่เราถ่ายเนี่ยมันก็จะเป็นหมู่บ้าน แล้วก็ตรงที่เราจะยึดหลักเป็น location หลักเลยในตอนนั้นเนี่ย มันจะเป็นบ้านบ้านชั้นเดียวแต่ว่าถูกยกสูงเหมือนสมัยก่อนนะฮะนึกภาพออกไหมฮะคือเราก็ยื่นหนังสือให้กับทาง ผู้นำชุมชนเรียบร้อยเขาก็อนุมัตินะอ่ะเรามาจากกองถ่ายในตรงนี้เราอาจจะใช้เวลาทั้งหมดสามวัน หลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จงานเราก็จะกลับเลยซึ่งบ้านหลังนั้นเนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่อยู่ใจกลางทุ่งนาเลยนะอยากให้ทุกคนนึกภาพตามพีเตอร์นะว่าแบบมันอยู่กลางทุ่งนาเป็นบ้านหลังเดียวที่ถูกยกสูงก็คือเป็นภาพบรรยากาศกลิ่นอายของความเป็นแบบว่า มีความเป็นท้องถิ่นอีสานของแท้เลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เข้าที่พัก วันแรกของการทำงานไม่เท่าไหร่ หลังจากที่เราทำ cast หรือว่าได้สถานที่กระบวนการขั้นตอนทำงานเสร็จหมดแล้วเนี่ย พี่เต้ยก็จะนั่งรถตู้ไปกับกลุ่มที่เป็นนักแสดงเข้าที่พักเสร็จปุ๊บ วันแรกของการทำงานเนี่ยเรายอมรับก่อนว่าสิ่งที่เราผิดพลาดเลย คือเราลืมที่จะจุดธูป แล้วก็ยกมือไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทาง
อืม
ตามคนที่ทำงานสายนี้จะจะรู้อยู่แล้วว่า เวลาไปต่างที่ต่างถิ่น มันต้องมีการบวงสรวงบ้างหรือไม่ก็
ขอก่อน
การจุดจุดใช่ครับลืมยอมยอมรับครับที่ลืมเพราะอะไรหนึ่งเลยพอเราถูก
ค่ะ
ถูกปลด ล็อกออกมาแล้วในช่วงโควิดเราทำงานเนี่ย งานนั้นต้องยอมรับว่าเป็นงานเร่งเร่งมากๆเลยนะ
อืม
เราอยากปิดงานแล้วก็ส่งให้ลูกค้าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่ม on air ทีนี้ก็คือว่าแล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็ทำงานปกติในวันแรก มันไม่มีอะไร พอประมาณวันที่สองในกองถ่ายกองหนึ่งเนี่ยมันจะทำงานค่อนข้างหลายคน ทีเนี้ย วันที่สองของการทำงานนะครับมันจะเป็นซีนที่ อยู่บ้าน ที่ตัวของ cast หลัก อย่างตัวของพระเอกแล้วก็บทพ่อแม่เนี่ย ต้องมาอยู่ในบ้านที่เราแบบว่าต้องต้องถ่ายเป็นฉากเป็นฉากจบของวันที่สองนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย เอ่อช่วงประมาณห้าโมงเย็นวันนั้นจำได้เลยว่าวันที่สองเนี่ย เราเราเสร็จงานเกือบทุ่มกว่าๆทีเนี้ย น้องที่เป็นพระเอกเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ก่อนที่จะมาเราจะถ่ายฉากปิดที่บ้านหลังนี้เราก็ไปหลากหลายที่นะครับเราเราก็จะมาปิดอยู่ที่นี่ ประมาณหกโมงเย็น ผู้กำกับก็สั่งมามันเป็นฉากปิด อ่าพร้อมนะอะไรก็ตามบรรยากาศกองถ่ายหลังจากนั้นเนี่ย ทางพระเอกเนี่ยอยู่ดีๆพอผู้กำกับสั่ง action ทางตัวนักแสดงที่เป็นพระเอกเนี่ย เขาต้องเข้าซีนกับบทพ่อแม่ พอผู้กำกับสั่ง action ปุ๊บอยู่ดีๆเขาก็ ตะโกนขึ้นมาเลยว่าฮะอะไรนะครับ
อืม
อะไรเงี้ย ฮะอะไรนะครับเนี่ยเราเราก็เลยงงว่า เอ๊ะมันไม่ได้อยู่ในบทนี่น้องพูดกับใคร ทีเนี้ย น้องได้ยินว่า เหมือนมีคนมาตะโกนนะครับเสียงมันมาจากด้านหลังของน้องครับ น้องน้องพูดว่า ออกอ่าได้ยินเสียงว่าเหมือนแบบออกไป
อืม
ออกไปอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เออ ทีเนี้ย คนที่เล่นเป็นบทพ่อ แล้วก็บทแม่งง ทีมงานงงหมดเลยนะมันก็มันก็เย็นแล้วเนาะหกโมงเย็นมันก็มืดแล้วคือ ทุกคนก็งงว่า ได้ยินอะไรนะได้ไอ้ได้ยินว่าอะไรนะ ผมได้ยินแบบด้วยความเป็นเป็นแบบเด็กวัยรุ่นเนาะเด็กยี่สิบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมได้ยินเสียงอ่ะมีคนบอกว่าให้ผมออกไปเสียงทีมงานหรือว่าใครพูดอะไรไหมครับที่มันแบบ เป็นเสียงแทรกเข้ามาอ่าน้องเขาก็คิดอย่างนั้นไปอ่ะเนาะ ก็เลยบอกว่า ไม่มี คือบรรยากาศในทุ่งนา แล้วก็บ้านอีกหนึ่งหลังเนี่ยใจกลางทุ่งนาอย่างเงี้ยมันเงียบมาก ทำไมพวกพี่ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย ถ้ามีคนบอกแบบเสียงแบบให้ออกไปอย่างนั้นน่ะ
อ้อ
เออ คือทุกคนต้องได้ยินอยู่แล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับกลั้นใจ ทำงานเสร็จแล้วทุกคนก็กลับที่พักคืนนั้นเนี่ย ทุกคนก็นอนปกติพี่เต้ยนอนคนเดียวนะ น้องนักแสดงเนี่ยจะนอนห้องติดกับพี่เต้ย แล้วอยู่ดีๆ ประมาณเที่ยงคืนกว่าตอนนั้นจำได้ว่าเราคุยงานและประชุมย้อนหลังกัน แล้วตัวของน้องเนี่ย ก็หลับไปแล้วนะครับประมาณตีสองน้องน้องมาเคาะประตู น้องบอกว่าน้องฝันไม่ดี น้องบอกว่ามีผู้หญิง แล้วก็ผู้ชายซึ่งอายุอายุประมาณแบบ เป็น น่าจะเป็นตากับยายได้แล้วอะมาเข้าฝันว่า มึงเนี่ยมาเหยียบบ้านกูอีกนะ
อุ๊ย
อะไรประมาณเนี้ยมาเข้า มาเข้าฝันน้อง พี่พี่เต้ยครับผมฝันว่า มีตากับยายเนี่ย เหมือนเป็นสามีภรรยา มายืนชี้หน้าบอกจะมาเหยียบบ้านหลังนี้อีกนะ แล้วในฝันน่ะเหมือนผมอะอยู่ในบ้านหลังเดียวกันน่ะที่เราไปถ่ายถ่ายงานกันวันนี้เลย
อืม
ด้วยความที่ ส่วนตัวนักแสดงเนี่ยคิดมาก อ่ะเป็นเราเราก็เข้าใจนะคือ ก็เลยบอกว่าเอางี้ถ้าไม่สบายใจเนี่ยสวดมนต์แล้วก็ นอนกับพี่ก็ได้ อ่ะก็นอนหลับกันไป
อืม
อย่าคิดมาก เราก็บอกกับตัวของของของตัวนักแสดงของน้องที่เป็นพระเอกนะครับว่าอย่าพยายามคิดอะไรมากพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ตื่นไปทำงานนะพรุ่งนี้ ก็คือเราต้องออกสตาร์ทตั้งแต่สี่โมงเช้าเลยฉะนั้นรีบนอนผมก็นอนไป วันวันที่สาม คือวันสุดท้ายของการทำงาน ตัวของน้องเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไม่ได้มีการพูดถึงหรืออะไรนะครับแล้วทีนี้ มันก็มาปิดท้ายอ่ะ ประมาณหกโมงเกือบสองทุ่มอ่ะ
ค่ะ
เออเราต้องมาถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายซีนจบนะมันเป็นซีนที่แบบอันนี้ไม่ได้ spoil งานเนาะ <laughs> ก็คือว่าเอ่อ
อา
คือเป็นซีนที่ตัวของพ่อพระเอก เสียชีวิตนะอันนี้คือคือในเรื่องนะครับไม่มีใครเสียชีวิตจริงนะในในในภาพของงาน
อา ในบท ในบทค่ะ
นะ ในบทในบท วันนั้นเนี่ย ทุกคนเหนื่อยหมดนะครับเพราะว่ามันออกสตาร์ทตั้งแต่เช้าเลยอ่ะก็คือสามโมงกว่าๆเงี้ยเกือบทุ่มนึงคือคนที่ทำเคยมีประสบการณ์ทำงานในกองถ่าย หรือว่ามันต้องอยู่กับอย่างนั้นทั้งวันอ่ะทั้งตากแดดบ้างโดนนั่นนู่นนี่เรามาปิดท้ายถ่ายซีนจบในบ้านหลังเนี้ย แล้วทีนี้ก็คือมันเป็นซีนหนึ่งที่น้องต้องแสดงอารมณ์ออกมาสุดๆคือตัวพระเอกเนี่ยเฮ้ยบทเนี้ย พ่อเสียชีวิตนะน้องต้องเล่นอยู่บนบ้านพอผู้กำกับผมจำได้เลยนะซีนตอนจบ ผู้กำกับสั่ง action ปุ๊บเนี่ย น้องต้องร้องไห้ละตัวพระเอกต้องร้องไห้แต่อยู่ดีๆเหมือนเดิมเลย สะดุ้งอ่ะอยู่ดีๆพระเอกสะดุ้ง
อืม
ก็เลยถาม เฮ้ยเป็นไรก็เลยทางตัวผู้กำกับก็เลยตะโกนถามเป็นไร พี่ ผมได้ยินเสียงเหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อวานเนี้ย
อีกแล้วเหรอ?
ก็เลยเราเราใช่ครับ
ค่ะ
เราเราเราหงุดหงิดแล้วนะเพราะว่าเราไม่ได้หงุดหงิดเพราะว่าตัวของน้องเล่นไม่ได้หรืออะไรนะครับมันเป็นความเหนื่อย จริงๆครับความเหนื่อยงานแบบนี้เหนื่อยมากนะทั้งวันเนี่ย
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ก็คือ ได้ยินอะไรอ่าผู้กำกับก็เลยตะโกนถาม มีคนตะโกนใส่หูผมเลยบอกว่ากูบอกให้มึงออกไป
อุ๊ย
อ้าวผู้กำกับก็เลยบอกว่า เฮ้ย
แปลก ๆ แล้วนะ
บรรยากาศเนี่ยมันเงียบใช่ครับบรรยากาศมันเงียบมากอะนะ แล้วทีเนี้ย ถ้าบรรยากาศมันเงียบขนาดเนี้ยถ้ามีคนตะโกนเข้ามา พี่เต้ยเชื่อว่าหลายคนต้องได้ยินไหมอะ
ใช่
ทำไมน้องทำไมน้องได้ยินคนเดียวอะ
อืม
อืม ทีเนี้ย ผมสังเกตเลยนะไอ้น้องที่เป็นแคสที่เป็นพระเอกเนี่ย เริ่มสีหน้าไม่ดีหน้าน้องซีดอะ สงสารเหมือนกันหน้าน้องซีดเลย
ค่ะ
แล้วทีนี้ทางผู้กำกับเองบอกว่าอ่ะ ก็บิวอัพเหมือนเดิมอ้าวตั้งใจตั้งใจทำงานจะเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้วอะไรเงี้ยบรรยากาศในกองถ่ายจะเป็นประมาณนั้นว่า โอเคตั้งใจนะทำงานให้เสร็จเดี๋ยวเรารีบกลับเลย ทีนี้ผู้กำกับก็นั่งลง ใครเคยเห็นภาพในกองถ่ายจะเห็นว่าผู้กำกับจะนั่งอยู่หน้าจอมอนิเตอร์
อา ใช่
อ่าถ้านึกภาพนะคนที่เคยเห็นภาพบรรยากาศในกองถ่าย
ค่ะ
ทั้งทั้งเคยเคยเห็นในชีวิตจริงหรือว่าเคยเห็นในหนังในละคร
เคย
วันนั้น
ค่ะ
พี่เตอร์จำพี่เตอร์จำได้เลย โอเค ห้าสี่สามสอง action สิ่งที่ทุกคนในกองแตกแตกออกแบบเขาเรียกว่า วงแตกเลย พอผู้กำกับพูดคำว่า action สิ่งที่เราเห็นในจอมอนิเตอร์ครับ คือตัวนักแสดงอ่ะจะไม่เห็นตัวเองในจออยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
อา ใช่
คือผู้ผู้กำกับ ผู้ช่วย อ่า ทั้งโปรดิวเซอร์เอเจนซี่น่ะ อยู่หน้าจอมอนิเตอร์ พอผู้กำกับสั่งคำว่า action สิ่งที่เราเห็นเลยก็คือว่า ซีนบนซีนในวันนั้นคืออยู่บนบ้าน แล้วทีเนี้ยบ้านข้างบนบ้านมันกว้างมากๆ พอที่จะมีพื้นที่ในการแบบว่า insert ภาพออกไป พอผู้กำกับพูดคำว่า action ปุ๊บเราเห็นนะครับ ตากับยายครับ ยืนอยู่หลังกล้องนะครับ ยืนอยู่หลังนักแสดงแล้วชี้มาในกล้องว่ากูบอกให้พวกมึงออกไป
อุ๊ย เห็นเห็นเลยอะ
เนี่ย เห็นเลยครับ ในกล้องนะฮะ คือตอนนั้นเนี่ย เราอยู่เราจ้องมาก เพราะว่าเราอยากให้งานเสร็จถูกต้องไหมฮะ
อา ใช่ค่ะ
แล้วเราเราเลยจ้องจดจ่อกับในจอมอนิเตอร์ ทุกคนก็เลยทุกทุกคนก็เลยต้องแบบต้องมองในจอกับผู้กำกับ พอผู้กำกับสั่งคำว่า action เท่านั้นแหละครับกูบอกให้มึงออกไปอย่างเงี้ยคือแบบ
โอ้
ยืนยืนอยู่หลังเสา เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยจะมีเสาอยู่ตรงตรงกลางบ้านเหมือนบ้านสมัยก่อนอ่า
อาค่ะ
ทีนี้กูบอกให้มึงออกไปชี้ชี้มาที่กล้องอย่างเงี้ยอืมโอ้โห
โอ้โฮ
ทั้งตัวนักแสดง ทีมงาน แล้วก็เอาง่ายๆครับ ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งนักแสดงอะไรก็ช่าง
เออ
วงแตก วงแตก ถ้าใครเจอแบบนั้น วงไม่แตกบ้าง อันนี้ผมจะงงเลยนะ
โอ้ จริง แล้ว แล้ว แล้วเห็นกัน
เห็น
ทุกคนน่ะ
เราเห็นในจอเลย ทุกคนครับ เพราะว่าคืออุ้ยเนี่ยพี่เต้ยขนลุกเลย มันมันผ่านมาสี่ห้าปีก็จริงนะ แต่นึกย้อนกลับไปอ่ะ ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์อย่างเงี้ย มันติดตาอยู่แล้วครับ สิ่งที่เราเห็นเลยก็คือเป็นคุณยายคุณตา
ค่ะ
ที่ที่ที่น่าจะเป็นรุ่นตากับรุ่นยายพี่เต้ยได้เลย เพราะว่าในกล้องพี่เต้ยจำได้เลยว่า หน้าซีดทั้งคู่ ตาเหลือกปากซีดตา
อ๋อ
แต่ว่าตาเนี่ยจะจะจะโบเลยแล้วก็ฝั่งที่ชี้นิ้วครับ น่าจะเป็นคุณตา
อื้อฮือ
อ๋อตะกูลอย่างนี้แล้วทีนี้นักแสดง แต่ทุกคนแบบนั่นเลยครับ แล้วทีนี้เด็กฝึกงานอ่ะทุกกองถ่ายจะต้องมีเด็กฝึกงานคือทีม product production house ก็จะมีเด็กฝึกงานประจำกองอะเนาะ
ค่ะ
ผมจำชื่อได้เลยว่าชื่อไอ้น้องโต้ง
อืม
ในจังหวะที่ทุกคนวงแตกแล้วไอ้โต้งอ่ะมันมันมามาเล่าย้อนหลังนะว่าตอนที่ทุกคนวิ่งหนีอ่ะผมหันหลังไปแล้วผมเห็นตากับยายเนี่ย ยืนอยู่ตรงหน้าต่างแล้วก็ชี้หน้ามาอย่างเงี้ยครับแต่ไม่พูดอะไรนะแล้วก็เหลือกตาเลย
อื้อฮือ อุ๊ย น่ากลัวอะ
ชี้ ชี้ชี้แบบเอาจริงว่าคนที่ชี้หน้าเราแบบเนี้ยขอโทษนะขออนุญาตนะต่อให้ไม่ใช่ใช้ดวงวิญญาณหรืออะไรนะ เป็นพี่เต้ยพี่เต้ยก็กลัวนะ
คือมันเป็นการแสดงความไม่พอใจอะ
จริง
การชี้หน้าคน
ๆไม่พอใจใช่ครับ
เออ เออ
เออ reaction แบบนั้นคือไม่ดีแล้วอ่ะ
ค่ะ
คือไอ้น้องโต้งไอ้น้องโต้งเนี่ยเป็นผู้ชายที่สูงร้อยเก้าสิบกว่าแล้วตัวมันขึกมากเลยนะ เออมันวิ่งอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่งถือกล้อง วิ่งวงแตกแล้วถือกล้องมือถือกล้องอยู่
อื้อฮือ
แล้ว ตอนนั้นน้องโต้งบอกว่าโต้งจำได้เลยครับพี่เต้ยว่าตอนที่เราวงแตกเนี่ย โต้งเนี่ยมันมีจังหวะหนึ่งที่โต้งหันคอไปอ่ะแล้วบ้านนะครับ คือบ้านเนี่ยจะมีหน้าต่าง แล้วทีเนี้ยโต้งจำได้เลยว่า ตากับยายยืนชี้ชี้อย่างเงี้ยชี้แล้วก็เหลือกตาทำทำเหลือกตาแบบ reaction แบบไม่พอใจ
อืม
เหลือกตาแล้วก็ชี้นิ้วนี้ ทีเนี้ย ทุกคนไปรวบรวมสติที่ไหนรู้ไหมฮะคือที่พัก
โอ้
อ่าแล้วทีนี้ก็คือที่มันตลกมากๆเลยนะมันโจมากเลยไอ้น้องพระเอกแบบหัวตั้งเลย คือ คือหัวตั้งจริงๆไอ้ที่เขาบอกว่าอะไรนะ
ที่เขาได้ยินก่อนใช่ไหมคะ?
โดนผีหลอกจน
อืม
ใช่ ใช่ครับ คือตอนนั้นน่ะตอนที่เราเห็นพร้อมกันในจอมอนิเตอร์น่ะ และคนที่เป็นพระเอกคือน้องที่เป็น cast พระเอกอะบอกนะว่า ทุกคนเห็นอยู่ในจอเนี่ยว่าทุกคนกลัวแล้วใช่ไหมคือผมรู้สึกเลยว่าตายายเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังผมจริงๆ
โอ้โฮ
แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็เลยไปไปชี้แจง และอธิบายเรื่องทั้งหมดให้กับเขาเรียกว่าผู้นำชุมชนนะทุกที่จะมีผู้นำชุมชนเนาะ
ค่ะ
อุ๊ยผู้นำชุมชนเนี่ย ก็จะเป็นผู้ชาย คือคุณลุงแกเนี่ย เหมือนทำทำสีหน้าแบบอึ้งๆนิดนึงว่า เราก็เลยแบบว่าเอางี้คุณลุงครับ พวกเราไม่ว่าอะไรนะ เพราะว่าความผิดพลาดส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มาจากพวกเราเองที่เราลืม จุดธูป ที่จะแบบขอ ว่ามาใช้สถานที่ตรงนี้เพื่อทำอะไรเราลืมเองอันนี้เราผิด
อืม
อ่าทีเนี้ยตัวของคุณลุงที่เป็นผู้นำชุมชนก็เลยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านหลังนั้นน่ะคือตากับยายเนี่ย ก็คือ ก็เป็นเจ้าของบ้านดวงวิญญาณที่เราเห็นเนี่ยเป็นตายายที่เป็นเจ้าของบ้านคนเก่าเมื่อสิบปีที่แล้ว แต่ท่านเสียชีวิตไปนานแล้วนะ ตอนที่เสียชีวิตใหม่ๆปีแรกๆเนี่ย คนที่ขี่รถผ่านหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ในโซนนั้นเนี่ยบางคนก็จะบอกว่า เห็น นั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน
อืม
นั่งทานข้าวกันก็มี
โอ้
คนที่ขี่รถกลับบ้านอ่ะบางคนที่เป็นคนงานก่อสร้างกลับบ้านดึกๆสองสามสี่ทุ่มอ่ะไม่คือประมาณช่วงค่ำๆเลย บางทีเห็นยืนอยู่หน้าต่างแล้วก็บางทีชี้หน้าก็มีใครขี่รถผ่านแกชี้หน้าผ่านอย่างนี้เลยครับ
อืม
คือตากับยายพวกเนี้ยด้วยความที่ว่า เอ่ออันเนี้ยเราฟังจากข้อมูลคนที่เป็นผู้นำชุมชนในละแวกนั้นเนาะว่า เป็นตากับยายที่เหมือนกับลูกหลานนะครับพอได้ดีแล้วไปเติบโตทำงานอยู่ที่อื่นเนี่ย ไม่ค่อยมีโอกาสได้กลับมาดูแลตากับยายสองคนนี้ วันที่เสียชีวิตเนี่ย ลูกหลานก็มานะ
อืม
จริงแต่ว่าตายายคู่เนี้ย คนในหมู่บ้านเนี่ยจะรู้ว่า หวงสมบัติและพื้นที่โซนนั้นที่เป็นทุ่งนา แล้วก็บ้านของตายาย
อืม
มากๆเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลย ปิดเรื่องนี้โดยการที่แบบว่า ในมุมมอง part ของงานเนี่ยเราต้องเขียนบทใหม่แล้วก็ ตัดมาอีก part หนึ่งก็คือในชีวิตที่เราทุกคนโดนตายายหลอกเนี่ยเราก็เลยให้ทางตัวคุณลุงเนี่ย พาไปจุดธูปขอขมาลาโทษ แล้วก็มีการแบบเอ่ยปากแล้วก็ทางตัวผู้กำกับเองนะครับเขาก็เหมือนกับว่าถ้าทำอะไรผิด หรือว่าลืมขออนุญาตในส่วนไหนเราก็ขอขมาลาโทษนะตรงนี้ด้วยละกันหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกลับที่พัก แล้วก็ปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่มีใครลืมเรื่องนี้นะครับเพราะว่า ผมก็พูดได้แค่ว่าณวันนั้นภาพมันยังติดตาอยู่แล้วก็อยากฝากนิดนึงว่า
ค่ะ
หลายที่เนาะต่อให้เราไปพัก หรือว่าเราไปใช้สถานที่ที่ส่วนไหนเนี่ยอย่าประมาท
อืม
หรือว่าอย่าลืมที่จะขอการยกมือไหว้จุดธูปอย่างเงี้ย คือพวกผมพลาดแล้วแล้วก็อยากให้คนที่เป็นแฟนๆรายการคืนเผาผีแล้วก็อีกหลายๆท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับว่า เรื่องแบบนี้ ให้ความสำคัญเยอะๆเวลาที่เราไปต่างที่ต่างถิ่น ทุกที่ไม่มีเจ้าถิ่นหมด
ค่ะ
ใช่ครับนะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ
อย่าง คือ เอาอย่างงี้นะ เรื่องนี้มันเป็นเหมือนว่าบ้านที่
เออ
ที่คุณเต้ยเล่าให้ฟังอะ ก่อนที่
ครับ
เขาจะเสีย เขาก็คือใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน
ครับ
แล้วพอเสียเสร็จแล้วเนี่ยมีผู้คนแถวนั้นเห็น
ใช่ครับ เออ
นั่งกินข้าวบ้างล่ะ อยู่ข้างบนบ้างล่ะ คือยังใช้ชีวิตเหมือนว่า
อ่า
เขายังมีชีวิตอยู่
ใช่ครับ
เออ แล้วตัดภาพมากับกองถ่ายที่ไปถ่ายอะ มันเหมือนเราเข้าไป ช ไปทำงานอยู่บนบ้านของเขาอะ แล้ว
ใช่
เหมือน เหมือนว่าเขาก็ยังอยู่ในบ้าน
ใช่ครับ
แล้วอยู่ดี ๆ มีคนอื่นน่ะมาเข้ามาในบ้านเขามั่ง
อืม
มาทำนู่นทำนี่บ้างอะ
อืมอืม
เป็นใครก็ไม่พอใจ
ใช่ครับ
ต้องใช้คำนี้
ใช่
เออ
ถูกต้องครับ
แล้วภาพนะ
และที่สำคัญเลยมันมันก็เลยแบบว่า
ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยเราเราก็ถามนะว่าคุณลุงที่เป็นผู้นำชุมชนว่าอุ๊ยทำไมไม่บอกเรื่องนี้กับเราเราก็แอบแอบแอบถามอยู่นะอุ๊ยที่จริงเนี่ย เราเห็นดวงวิญญาณตายายเนี่ยช่วงปีแรกๆหลังจากนั้นเนี่ยมันผ่านมันผ่านมาสิบปีแล้วอะ
ค่ะ
เราก็ไม่เคยเห็นหรืออะไรยังไงเลยนะเราก็ปล่อย ปล่อยพื้นที่ตรงนั้นให้ ให้มันเป็นแบบพื้นที่ร้างใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
พื้นที่รกร้างไปเลยไม่มีใครไปแตะ ไม่อะไรเลยหลังจากนั้นเราก็ไม่มีใครเห็นเลย ทีนี้ด้วยความแบบว่าเอ๊ะคุณลุงเขาก็คงคิดว่า มันไม่น่ามีอะไรแล้ว
อืม เป็นไปได้
อ่าเรา ใช่ครับหลังจากนั้นก็นี่แหละครับก็แจ็คพอตกันทั้งทีมเลยครับ
โอ้โฮ แต่ว่าตามปกติอะ อย่างที่เคยเห็น คือกองถ่ายเวลาเขาจะถ่ายเนี่ย เขาจะมีพิธีบวงสรวง จุดธูปบอกกล่าวนะโอ้โฮ
ใช่
คือ
ใช่ครับ
ยกใหญ่ อะ อย่างน้อยเพื่อความสบายใจว่าขอให้งานราบรื่น
อืม
โอ้
ใช่ครับ
น่าจะรีบจริง ๆ แหละ ถึงขนาดว่าลืมแบบแม้กระทั่งยกมือไหว้อะนะคะ
หลายหลายปัจจัยครับหลายปัจจัยมากๆอันเนี้ยเราเรามันได้บทเรียนด้วยนะแบบว่าบางทีเราไปพักหรือว่าใช้สถานที่ของคนอื่นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ๆ
มันมันจำเป็นอย่าพลาดแบบพวกผมถือว่าเป็นทั้งเรื่องเล่าที่ เป็นเรื่องเล่าสยองขวัญแล้วก็เอาเป็นอุทาหรณ์ที่นำมาฝากกันในวันนี้ด้วย
ค่ะ
อืม
โอ้โฮ ก็
ครับผม
นะ เป็น เป็นเรื่องที่เรียกว่าคุณเต้ยบอกว่าผ่านมาหลายปีแล้วยังนึกภาพออก แล้วก็ยังติดตาเลย
มันติดตาใช่ครับใช่ครับ
เออ เนาะ อันนี้คือ ก็เป็นเรื่องเล่าจากกองถ่าย นะ แล้ว แล้วทุกวันนี้คุณเต้ยยังทำยัง
ใช่ครับ
ยังทำเกี่ยวกับ เอ่อ เอเจนซี แคสติงอยู่ไหมคะ?
อ๋อทำครับเรื่อยๆครับแล้วก็เอ่อก็มีก็ทำเรื่อยๆครับอืมทำมาจนถึงทุกวันนี้กับทำทำควบคู่กับภรรยาใช่ครับ
อืม และทุกวันนี้เวลาไปถ่ายที่ไหนก็มีการไหว้ตลอดแล้วใช่ไหมคะ?
ใช่ โอ้ อ่าบางกองอันนี้อันนี้แอบแอบตบท้ายด้วยความตลกนิดนึงนะบางกองถ้ามันเป็นถ้ามันเป็น
ค่ะ
one day เป็นงาน เอ็ม วี ที่ถ่ายวันเดียวเสร็จหรือว่า งานที่ไม่ได้แบบระยะยาวเราก็จะเลี่ยงที่จะผมเองก็จะไม่ไปพัก
อ๋อ
หรือว่าหรือว่า หรือว่าเราอาจจะแบบว่าให้ตัวของ cast เองอ่าที่มาจาก อ่าเอเจนซี่เนี่ยก็คือเอ่อบางครั้งเนี่ยถ้าส่วนตัวนักแสดงถ้ามีโมเดลลิ่งหรือว่าตามสถาบัน academy ที่เขาแบบมีผู้จัดการดูแลครับเราก็จะ
ค่ะ
เราเราก็จะไม่เอเจนซี่ก็จะปิดปิดงานด้วยการแบบจบงานตั้งแต่ตั้งแต่ casting และเราก็จะไม่ไปแตะต้องในวันถ่ายจริงสักเท่าไหร่ถ้าตัวนักแสดงมีผู้จัดการส่วนตัวไปครับ
อืม เนาะ ก็
ครับผม
เลี่ยงได้เลี่ยง
<chuckles> ครับ ครับโอ้เลี่ยงครับเพราะว่าเอาจริงๆหลายๆคนบอกเอออาจจะมองว่าเออมันก็แต่ว่ายังไงดีเราก็ไปเจอมาแล้วเนาะ
ค่ะ
คือมันเป็นภาพมันเป็นภาพติดตาแล้วหลากหลายอย่างและสำคัญเลยก็คือว่าที่จริงก็เอาจริงก็คือด้วยพี่เต้ยก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็มีงานประจำในส่วนในส่วนหนึ่งด้วยก็เลยเราก็เลยทำพอเราปิดงานปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมีไม่ได้ไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ากองสักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ เนาะ
ครับผม
เอาล่ะค่ะ คุณเต้ยมีช่องทางหรือว่ามีผลงานอะไรให้ติดตามไหมคะ
อืม โอ้อันนี้พูดพูดได้เนาะไม่ติดลิขสิทธิ์หรืออะไรยังไงใช่ไหมในรายการคืนเผาผี
อาได้ พูดได้เลยค่ะ พูดได้เลย ยินดีค่ะ
อ๋อพี่เต้ยพี่พี่เต้ยทำอ่าที่จริงเนี่ยนอกจากกิจการหรือว่าธุรกิจของเอเจนซี่เนี่ยก็คือเราก็จะมีพอดแคสต์ใน Spotify นะครับ
อืม ค่ะ
อ่าใครใครที่ชื่นชอบในการชมภาพยนตร์ซีรีส์เราก็จะรีวิวนะครับทาง Spotify แล้วก็ YouTube นะฮะก็คือคลิกที่ช่องค้นหาเลยคือ Part ใส่บวกแล้วก็ Studio นะครับแล้วก็มีแฟนเพจนะครับเราก็ล่าสุดเมื่อปีก่อนๆเราก็เพิ่งปิดงานของ Grammy Gold ไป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 หลายงานเหมือนกัน
ค่ะ
ติดตามได้นะครับหรือว่าหรือว่าถ้าเกิดว่าทางคืนเผาผีในอนาคตข้างหน้าทาง Plus Studio เราอาจจะได้มีโอกาสร่วมงานกันนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โอ้โฮ ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ ยังไงก็ครอบครัวฮูกไฟเข้าไปติดตามได้นะคะที่ YouTube Plus Studio เนาะ แล้วก็ในแฟนเพจด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณ
ใช่ใช่ครับ
คุณเต้ยมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ตรงเลย
ครับ ครับผม
ได้ค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ยินดีครับ ครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
แล้วมีโอกาสติดต่อมาใหม่นะคะ ถ้าเกิดมีเรื่องเล่า
ได้ครับมีมีสต็อกไว้เยอะอยู่เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเราได้ได้ได้ร่วมงานกันบ่อยๆครับ
โอ้โฮ โอ้ ยินดีเลย รอนะคะคุณเต้ย
ยินดีครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทีมงานทุกท่านครับ
อาได้ค่ะสวัสดีค่ะคุณเต้ยสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ